สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของในวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีสมาชิกขอกันเข้ามานะครับซึ่งในงวดที่แล้วก็มีสมาชิกที่นำไปสลับไปจับกันเข้าอยู่เนาะเพราะว่าในปกที่แล้วนะครับก็เป็นปกลายเซ็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยก็มา 91 อยู่เนาะแต่มันก็คล้ายกันหลายปกนะครับเนาะปกที่คล้ายๆกันลายเซ็นแบบนี้คล้ายๆกันนะเลขมักจะออกเหมือนกันคล้ายๆกันแต่มันก็แล้วแต่บางงวดนะบางงวดก็ปกลายเซ็นเหมือนกันเป๊ะๆเลย 100% เนี่ยมันก็ไม่ได้ออกเหมือนกันก็มีนะฮะอ่ะงวดที่แล้วนะครับก็ใครถูกกันบ้างนะฮะเนาะอ่ะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับมาดูในปกล่าสุดนะฮะก็เป็นปกแบบนี้เลยนะฮะ เป็นปกแบบนี้ปกแบบนี้ลายเซ็นแบบนี้นะแต่ละงวดก็ลายเซ็นปกนี่ก็แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งในล่าสุดนี่ก็จะเป็นในปกนะครับลายเซ็นแบบนี้แหละเป็นปกชุมชนนะครับปกชุมชนบ้านทุ่งศรีนะจังหวัดแพร่นะครับเป็นปกชุมชนที่ก็มีผลิตภัณฑ์นะฮะก็มีเป็นนะครับของรีไซเคิลเนาะไม่ว่าจะเป็นตะกร้านะหรือหมวกนะหรือนะครับกะลามะพร้าวนี่กำลังนั่งขัดอยู่เลยนะครับเนาะ นะซึ่งก็นั่นแหละนะฮะ ลายเซ็นแบบนี้นะครับ ก็ไปคล้ายกันกับในของในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับคล้ายไม่คล้ายนี่ก็อ่ะใกล้เคียงสีเดียวกันด้วยนะครับนี่ นะครับเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะ อันนี้ผมว่ามันเป็นสีเดียวกันเฉยๆแต่มันมีปกหนึ่งนะที่คล้ายนี่เลยนะ นี่ ปกในงวดของวันที่ 1 กันยานะก็ที่สารคามนะครับท่องเที่ยวเมืองรองนะเป็นสะพานไม้แกดำนะครับสารคามนะครับเนาะนี่ นี่อันนี้ คล้ายเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะแต่มันคนละสีนะฮะเนาะนะครับหรือแต่ละงวดนี่มันแตกต่างกันออกไปเนาะบางงวดก็เป็นสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองแบบนี้แหละนะครับไม่รู้เป็นรหัสอะไรของเขานะครับเนาะทางกองสลากนะครับเนาะอ่ะนี่แหละคล้ายกันนะครับคล้ายกันสุดๆในงวดนี้ก็ส่วนในครั้งนั้นในเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน977 98โอ้นะฮะ98 97ดังอีกแล้วเนาะนะครับเนาะ ดังทุกงวดนะครับ98นะฮะอ่ะงวดที่คล้ายกันที่สุดก็เป็นในที่ใน9 9 9 7 9 8จะออกเหมือนกันไหมหรือจะสลับตำแหน่งกันส่วนในงวดนี้นะครับออกไปในที่ใน9 67แล้วก็64นะ มันออกไปแล้วนี่นะฮะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนาะ มันก็บังเอิญนะ บังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่หลักร้อยเนี่ยมันเป็นใน9แล้วก็หลักหน่วยนี่เป็นในที่ใน7เหมือนกันเลยนะฮะลายเซ็นคล้ายๆกันหรือว่าล่าสุดเนี่ย แต่มันพลิกกลับหัวมา6มา9เนาะ <laughs> เนี่ยล่าสุด3ตัวก็อาจจะซื้อติดไว้เป็น9หลัก10อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็หลักหน่วยเนี่ยเป็น7เนี่ย นะครับ9 0 7 9 1 7 9 2 7 9 3 7หรือ997ออกเหมือนกันกับใน2งวดนี้หรือ967นะฮะเนาะ ถ้ามันออกเหมือนกันเนี่ยมันจะง่ายไปหรือเปล่านะครับยิ่งถ้าออก3ตัวเหมือนกันกับในงวดนี้เนี่ยก็จะง่ายไปหรือเปล่านะแต่998นี่ก็เลขสวยนะฮะ ไม่น่าจะเบิ้ลจะหามหรือเปล่าเนาะ แต่ <laughs> ในงวดที่แล้วผมคิดว่ามันจะมาเลขเบิ้ลเลขหามนี่ก็ไม่มานะครับเนาะนี่แหละนะ98ก็สวยอยู่นะครับเนาะเลขดังหรือว่ามันอาจจะไม่ได้ออกเหมือนกันกับใน2งวดนี้นะครับ เนี่ยอาจจะไม่มี9 7หรือ6นะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับเป็นเลขพี่เลขน้องนะ ปีนี้ปกสลากนี่ก็ ออกเลขพี่เลขน้องมา2งวดแล้วเนาะนะครับนี่ มา98 68อาจจะตัด98 68ออกไปก็ได้นะครับมันมีอันไหนบ้างเลขพี่เลขน้องก็ไหลมาตั้งแต่ในที่ใน0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน90นะครับเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นเลขพี่เลขน้องได้นะครับเพราะว่านะฮะในปกล่าสุดนี่ก็จะเป็นที่ในปกชุมชนนะครับปกชุมชนซึ่งปกในปีนี้ปกชุมชนเนี่ย ผ่านมาแล้ว4งวดนะครับผ่านมาแล้ว4งวดนะฮะ งวดที่1ออกเลขเบิ้ลนะงวดที่2เนี่ยเห็นไหมครับมาเลขพี่เลขน้อง2332แล้วก็งวดที่3ของปีนี้ฮะนี่ออกเลขพี่เลขน้อง87แล้วก็งวดที่4ไม่เลขพี่เลขน้องซึ่งเท่าที่ดูแล้วมันก็มีโอกาสมาไหมมันก็มีโอกาสมานะครับเลขพี่เลขน้องเนี่ยที่มันออกในปีนี้มันก็ไม่ได้ซ้ำ98 67นะอาจจะตัด อ๋อมันเยอะไปเนาะอาจจะตัดพี่น้องที่มันออกไปแล้วนะครับ ตัดออกซะละนะครับก็เป็นที่ใน89ตัดออกไปนะครับ67ตัดออกไปนะครับ ในปีนี้เมื่อกี้2332ออกไปแล้วตัดออกไปแล้วก็87ตัดออกไปเนี่ย ที่มีโอกาสที่จะมาเลขพี่เลขน้องเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 6ชุดนี้นะฮะสลับในเลขพี่เลขน้องนะครับถ้ามีโอกาสที่จะมานะครับถ้าเป็นเลขใกล้เคียงกับในตรงนี้นะครับ98 68เป็นเลขสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าอยู่ในนี้ใกล้เคียงกับในตรงนี้ก็90ก็ได้อยู่เนาะ90 56นะก็ได้อยู่นะ ปึ๊บอยู่ในฝั่งนี้ก็สวยอยู่นะ หรืออยู่ในฝั่งนี้ก็เป็นเลขดังนะน่าจะเป็นเลขดังนะฝั่งนี้ก็เลขสวยฝั่งนี้ก็เลขดังหรือจะออกตัวที่ตัดออกไปนะครับผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับ9889ในงวดนี้นะฮะ แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ชอบในงวดนี้นี่ ตามจากในงวดที่แล้วนะในงวดที่แล้วผมชอบมากเลย90นะหลายๆสูตรที่ให้มา90แล้วมาออก91นะเสียดายนะครับเนาะนะฮะ นี่เลยนะครับสลับในปกลายเซ็นนะครับจะ มา3ตัวแบบนี้ไหมนะครับตัวกลางจะเป็นเลขไหนนะครับก็นำไปจับนำไปนะฮะซื้อกันดูแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าลายเซ็นนะฮะมันเหมือนกันไหมในปกในล่าสุดนะครับนี่ ที่เหมือนชัดเจนเนี่ยก็เป็นในปกนี้เนาะ นะฮะนี่ปกนี้ ก็อาจจะไม่ได้ 100% นะแต่มันสีคล้ายๆกันนะมันเป็นเส้นเป็นเส้นแบบเนี้ยนะฮะ ก็ดูมาครบทุกปกแล้วนะครับที่ผมเก็บสถิติมานะว่ามันเหมือนกันมีอยู่2งวดนี้2ปกนี้แหละนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมในข้อมูลในตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันออกมา 2-3 งวดแล้วเนาะ3งวดนะครับถ้าจำไม่ผิดออกมา3งวดแล้วก็คือยอดนะครับยอดเงินบริจาคที่ไปสัญจรนะครับที่ไปสัญจรบึงกาฬนะครับยอดบริจาค 1,192,500 นะครับซึ่งออกมาอยู่ในยอดนี้นะครับก็ออก52แล้วเนาะ ในงวดครั้งนั้นนะที่ไปสัญจรนะครับออกทั้ง52 52แล้วก็20ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็มาออก90อยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนั่นแหละนะครับในงวดเมื่อกี้นี่ก็ออกไปในที่19เนี่ย นะฮะ มันจากที่อยู่ในตรงข้างหลังเนาะมันค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้าค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้าเนาะ <laughs> ล่าสุดจะออก11หรือเปล่านี่เนาะโอ้ยเลขอย่างนอน11นี่เนาะนะครับเนาะนี่แหละนะฮะก็นะถ้า10เลขดังนะครับก็อาจจะออก11ก็ได้เนาะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นเนี่ยครับสำหรับในปกสลากที่เป็นปกลายเซ็นรูปลายเซ็นเหมือนกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ